เงินเฟ้อพุ่งนะครับคนตกงานก็พุ่งเช่นกันนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับข้อมูลทางเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาวันนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่าเงินเฟ้อพุ่งนะในส่วนของคนตกงานนั้นตลาดแรงงานนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูอ่อนแอนะครับสองตัวเลขนี้ออกมาพร้อมกันในวันเดียวนะครับและมันกำลังที่จะส่งสัญญาณบางอย่างนะครับถึงอนาคตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงการตัดสินใจสำคัญของเฟดในช่วงวันที่ 17 เดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับตัวเลขล่าสุดนะวันนี้วันที่ 17 เดือนกันยายนนะเผยให้เห็นภาพที่ย้อนแย้งอย่างมากนะเพราะด้านหนึ่งราคาสินค้าบริการยังคงปรับตัวสูงขึ้นนะครับในขณะที่อีกด้านตลาดแรงงาน เริ่มสะดุดแรงสุดในรอบหลายปีนะครับเราจะมาแยกดูกันทีละส่วนนะครับในส่วนของตัวเลข เงินเฟ้อ ของทางสหรัฐอเมริกานะครับดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เริ่มเพิ่มขึ้นนะ 0.4% จากเดือนก่อนหน้านี้นะครับตัวเลขนี้สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 0.3% นะและถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นแรงสุดตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับและเมื่อเปรียบเทียบปีก่อนเงินเฟ้อขึ้นมาอยู่ที่ 2.9% นะครับ ขยับจาก 2.7 นะในเดือนกรกฎาคมและทำให้กลายเป็นระดับสูงสุดของปีนี้นะครับเจาะลึกไปที่ Core CPI หรือเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับที่มีการตัดตัวเลข อาหารและพลังงานออกไปนะซึ่งเฟดใช้เป็นเครื่องมือหลักนะในการประเมินแนวโน้มระยะยาวนะตัวเลขเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นนะอยู่ที่ 0.3% ด้วยนะครับ และเมื่อเปรียบเทียบรายปีนะครับก็อยู่ที่ 3.1% นะสำหรับตัว Core CPI นะครับสิ่งที่ผลักดันให้ เงินเฟ้อครั้งนี้นั้นเนี่ยมาจากหลายปัจจัยนะเช่นค่าเช่าที่อยู่เพิ่มขึ้น 0.4% นะครับอาหารขึ้น 0.5% พลังงานเพิ่มขึ้น 0.7% นะครับโดยเฉพาะน้ำมันเบนซินที่ขึ้นแรงเกือบ 2% นะซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าอาจเป็นผลมาจากภาษีนำเข้าที่รัฐบาลทรัมป์เพิ่งประกาศนะครับในส่วนของตลาดแรงงานเองนะตัวเลขที่ทำให้นักลงทุนต้องสะดุ้งคือการยื่นขอสวัสดิการอันเนื่องมาจากการว่างงานรายสัปดาห์พุ่งสูงไปแตะที่ 263,000 รายนะมากกว่าที่คาดการไว้ที่ 236,000 และสูงสุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2021 นะครับนี่เป็นสัญญาณว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาเริ่มเปราะบางจริงหลังจากก่อนหน้านี้เราจะเห็นการจ้างงานที่ชะลอตัวแต่ยังไม่ถึงขั้นปลดคนงานจำนวนมากนะครับคราวนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีที่ตัวเลขพุ่งแรงขนาดนี้นะครับถ้าแรงงานเริ่มถูกเลิก ถ้าแรงงานเริ่มถูกเลิกจ้างมากขึ้นนั้นเนี่ยจะกระทบกำลังซื้อและยิ่งกดดันเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญเงินเฟ้ออยู่แล้วนะครับทำให้ภาพเศรษฐกิจเหมือนเดินอยู่บนเส้นบางๆระหว่างเงินเฟ้อสูงนะครับกับ การเติบโตที่ชะลอตัวลงนะครับ ในส่วนของตัวเลขงบประมาณเดือนสิงหาคมของรัฐบาลสหรัฐอเมริกายังคงขาดดุลหน้าที่ 300,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ 380,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ยังสะท้อนภาวะการใช้จ่ายขนาดใหญ่และทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วยนะครับคำถามคือเฟดจะทำยังไงต่อนะเมื่อมองรวมกันตัวเลขนี้คือปริศนาที่ยากต่อเฟดนะครับด้านหนึ่งเงินเฟ้อเกินเป้าหมายอยู่ที่2เกินเป้าหมายของเฟดที่ตั้งไว้ที่ 2% อย่างชัดเจนแต่อีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยตลาดแรงงานเริ่มส่งสัญญาณอันตรายนะครับตลาดการเงินตีความตรงกันนะว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 17 กันยายนนี้แน่นอนความน่าจะเป็นถึง 100% เลยนะครับและบางส่วนก็ยังมีคาดการณ์อาจลดแรงกว่าปกติถึง 0.5% ตอนนี้อยู่ที่ 9.2% มองอย่างนั้นนะครับ นักวิเคราะห์จากหลายสถาบันมองว่าตัวเลข CPI ร้อนแรงกว่าคาดนิดหน่อยนะครับแต่สุดท้ายสิ่งที่ชี้ขาดคือการพุ่งขึ้นของ Jobless Claim หรือ คนตกงานนั่นเองนะครับที่น่าจะบังคับให้เฟดต้องรีบผ่อนนโยบายการเงิน เร็วขึ้นนะเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย นะครับ ในส่วนของ ค่าตัวค่าเงินนะของดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย ถ้าเราดูที่ตัว DXY นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 97 นะก็เรียกว่าอ่อนค่าลงนะครับอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะถ้าเทียบกับสกุลเงิน ในตะกร้านี้นะครับในส่วนของเงินบาทนั้นเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนทราบนะแข็งค่าอย่างต่อเนื่องด้วยนะสำหรับตัวเงินบาทผมก็จะว่าตอนนี้อยู่ที่นะครับ31นะ ก็เรียกว่าหลุดนะครับที่แนวรับตรงนี้ลงมาเลยนะ แข็งค่าอยู่ใน ที่ระดับนี้เนี่ย ตั้งแต่ปี 2021 นะครับก็เป็นการแข็งค่าสูงที่สุดในรอบ4 ปีเลยก็ว่าได้นะเขาไม่แปลกนะเพราะว่า ดอลลาร์นั้นเนี่ยก็ มีการที่จะ ดอลลาร์เองเนี่ยก็อยู่ที่ 97 นะดัชนี DXY นะครับ ก็อ่อนค่านะสำหรับตัวดอลลาร์นะครับก็เรียกว่ามีโอกาสอ่อนค่าลงไปอีกนะหากเฟดเดินหน้าลดดอกเบี้ยแรงนะหุ้นและคริปโตอาจได้รับแรงหนุนนะครับจากดอกเบี้ยขาลงนะครับแต่ต้องระวังแรงกดดันด้านเศรษฐกิจนะยิ่งด้านจากเศรษฐกิจต้องระวังแรงกดดันจากเศรษฐกิจจริงนะครับที่ค่อนข้างที่จะเริ่มแผ่วนะครับ Bitcoin อยู่ที่ 140,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ ก็วันนี้วิ่งขึ้นมานะครับนิดหน่อยนะขึ้นมาไม่ถึง 1% นะครับ ในส่วนของ ทองคำนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังทำ all time high อย่างต่อเนื่องอยู่นะสำหรับตัวทองคำนะครับ ราคาตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ที่ 3,600 เหรียญต่อออนนะครับ ก็มีกลับมาโดดเด่นนะในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่เก่าแก่นะเพราะทั้งเงินเฟ้อและแรงงานอ่อนแอลงนะครับ <coughs> ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น ภาพนะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ซับซ้อนที่สุดในรอบปีนะครับเงินเฟ้อยังไม่ดับลงแต่แรงงานเริ่มสั่นคลอนและทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่การตัดสินใจของเฟดในสัปดาห์หน้าว่าจะลดดอกเบี้ยแรงแค่ไหนนะครับ ตลาดคริปโตนั้นเนี่ยก็ยัง เรียกว่าดูเหมือนจะรอสัญญาณนะวันที่ 17 นะครับว่าจะยังไงนะผมว่า price in ไปแล้วแหละนะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะมีการเซอร์ไพรส์นะจากข้อมูลที่คาดการไว้ว่าจะ ลดดอกเบี้ย 0.25 basis point นะครับจะมากกว่านั้นไหมนะหรือคำสัมภาษณ์การให้สัมภาษณ์ของเจอโรมพาเวลเนี่ย จะออกมาในรูปแบบไหนนะผมคิดว่าวันนั้นก็คงที่จะ เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ตลาดคงผันผวนอยู่นะครับ Bitcoin เองนะก็ตัว Ethereum เองนะอยู่ที่ 3,400 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับ XRP นะทะลุแนวต้านขึ้นมานะอยู่ที่เกือบ 3 เหรียญนะครับ โซน่ายังพุ่งอย่างต่อเนื่องนะ ก็ขึ้นไปแตะแนวต้านตรงนี้นะวิ่งอยู่ใน channel ตรงนี้เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนแล้วนะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะทะลุแนวต้านตรงนี้หรือเปล่านะหรือว่าชนแนวต้านตรงนี้เนี่ยจะกลับลงมา test ที่ตรงนี้นะครับเหมือนที่ทำมาในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ADA เองนะอยู่ที่ 87 เซนต์นะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะครับแต่ก็ยัง sideway อยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกันครับ <coughs> โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับสถิตินะของราคา Bitcoin นะอย่างที่โชว์เพื่อนเห็นมาหลายๆครั้งแล้วเนี่ย ในเดือนกันยายนนะครับสถิตินั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะติดลบนะประมาณสักลบ 4.6% นะครับต้องลุ้นกันว่า September นี้นะปี 2025 นี้เนี่ย จะเป็นไปตามสถิตินะที่เคยทำไว้หรือเปล่านะหรือจะเหมือนปี 2020 นะที่ตอนนั้นเนี่ย ก็ Bitcoin จะไต่นะที่เส้นประมาณ 20 weekly moving average ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะในช่วงประมาณ ตุลาคมนะ สิ่งที่เราเคยเห็นนะในช่วงปี 2020 ถ้าย้อนกลับไปดูประมาณช่วงนี้นะครับเดือนกันยายนนะไต่อยู่ตรงนี้นะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นไปประมาณปลายเดือน ตุลาคมนะ Total Market Cap นะของตลาด Altcoin เองนะครับ Total 2 นะอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ 1.63 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ยังไม่ทำจุดสูงสุดอยู่นะ และถ้าเกิดเทียบนะครับมูลค่าของตลาด Altcoin นะ ที่ไม่รวมตัว Ethereum นะครับ เทียบกับมูลค่าตลาด Bitcoin ก็ยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะ วิ่งขึ้นไปชนนะที่แนวต้านตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็ เรียกว่ายังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้อยู่นะครับ ถือว่ายังมีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นไปได้อยู่นะ สำหรับตัวเอาคอยก็เรียกว่าทำผลงานได้ดีนะครับกับตัว Bitcoin มาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับ โอเคนั่นเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังนะครับลองดูตัว Spot ETF ของ Bitcoin และ Ethereum กันบ้างนะว่า Fund Flow เป็นไงกันบ้างนะครับในรอบ สัปดาห์ที่ผ่านมานะ Bitcoin เองนั้นเนี่ย ผมเมื่อวานมี Inflow เข้า Bitcoin Spot ETF เยอะเลยนะครับ มูลค่านั้นเนี่ยประมาณสัก741ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ ซื้อที่ราคา 111,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่า ตัวสีเทาแท่งสีเทานี่ยาวสุดนะครับ สีเทานี่คือ ตัว Fidelity นะ ส่วนตัว BlackRock แล้วเนี่ยก็เป็นอันดับ2นะที่เก็บ Bitcoin ผ่านตรงนั้นนะครับ Ethereum เองนะก็มี Fund Flow บวกเข้าเหมือนกันนะครับเมื่อวานตัว BlackRock ก็ผ่าน BlackRock เยอะที่สุดนะครับ โอเคนั่นเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้ด้วยนะครับเราจะติดตามบูรันรอบนี้ไปพร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ